Hi สวัสดีค่ะ ลูกดวงที่น่ารักของแม่หมอออมมี่วันนี้เจอกับแม่หมอออมมี่กับเพจแม่ลูกผูกดวงก่อนไปฟัง กดติดตามกดถูกใจเพจให้ด้วยนะคะ เป็นค่าครูเบาๆนะคะ วันนี้กับหัวข้อที่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเงียบไปบล็อกเขาไม่นู่นไม่นี่กับเขาแล้วอะค่ะ เขาจะทำยังไงกับคุณต่อไปและกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยเชื่อมั่นในตัวแม่หมอแล้วเชื่อมั่นในอุปกรณ์แล้วในไพ่โอรากุรุสำรับนี้ของแม่หมอด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับชาวกองที่1กุหลาบแดงช่อนี้จ้านึกถึงหน้าเขาไว้เลยนะคะ ว่าถ้าคุณเงียบแล้วเขาจะทำยังไงต่อไปนะคะ แล้วชาวกองที่2ค่ะหลากสีกองนี้สวยสดใสเหมือนแม่หมอเลย <laughs> ล้อเล่น ชาวกองที่3ค่ะสีดำช่อนี้นะคะ คิดถึงหน้าเขาไว้เลย แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะจ๊ะมาดูกันเลยนะคะ ชาวกองที่1ค่ะสีแดงแบบนี้นะคะ ถ้าคุณเงียบหรือบล็อกเขาไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วคนคนนี้ที่คุณคิดถึงอยู่เนี่ยเขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้คะเริ่มเลยนะคะ อุ้ยอยากขอคืนดีสิรออะไรล่ะอุ้ยตรงตัวมากเลยค่ะไพ่รากุรุ ตอบมาแบบนี้ลูกดวงดูเอานะคะ ว่าไม่มีภาพอะไรหวาดเสียววิดวิวอะไรเลยนะคะ ดีมากเขาอยากขอคืนดีค่ะ อีกครั้งหนึ่งเขาอยาก ให้คุณให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วอยากติดต่ออยาก เนี่ยคิวบิดอะมันตามนั้นอะที่แบบอยากคุยด้วยอะหรือถึงคุณกับเขาบล็อกกันไปแล้วเขาก็มีทางอื่นที่ส่องคุณนะแอบดูอยู่ตลอดเวเลย หรือไม่ว่าอะไรยังไง ถ้าบล็อกกันไปเร็วๆนี้เขาก็จะโทรหาคุณทักหาคุณนั่นเองค่ะ ชาวกองที่1เริบๆแล้วขอให้เป็นอย่างตามหน้าไพ่โอรากุรุเลยรับพลังงานดีๆไปเลยจ้า ชาวกองที่2เริ่มเลยนะคะ ถ้าเขามาง้อเนี่ยจะเกิดอะไร ถ้าคุณเงียบจะมาง้อไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ถ้าคุณเงียบกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ คนคนนี้จะทำยังไงต่อไปนะคะ เขาก็นิ่งค่ะ เอาจริงใจของเขาก็ขาดคุณไม่ได้นะ นึกออกไหมที่ตะเกียบมันจะต้องกินคู่กันนะอันเดียวมันก็ไม่ได้ถูกปะอะไรประมาณเนี้ย ทั้งที่ในใจเขาก็ร้อนรนเรื่องคุณนะ อาจจะมีปัญหาเรื่องรักสามเศร้านู่นนี่นั่นทำให้คุณต้องแยกเลิกบล็อกอะไรกันก็แล้วแต่ถามใจเขาในตอนนี้เขาก็จะนิ่งถ้าคุณนิ่งเขาเรียกว่าอีโก้สูงนั่นเองเหมือนกับว่าคือถ้าคุณไม่ทักอะ แล้วมันจะเป็นยังไงถ้าเขาก็ไม่ทักประมาณนี้ค่ะ อาจจะเกิดการทำให้คุณหงุดหงิดหัวใจทั้งเขาทั้งคุณก็อยู่ใน energy ที่แบบลองเชิงกันอะอะไรแบบนี้มันเกิดการนิ่งใส่กันทันทีอะค่ะ ประมาณนี้จ้ะโอเค ชาวกองที่3ค่ะ สุดท้ายและท้ายสุดนะคะ ว่าถ้าคุณเงียบ จากความสัมพันธ์ครั้งนี้อะจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคุณเงียบโอ้ my god เฮ้ยโทษทีค่ะ ถ้าเงียบ แล้วแม่หมอมั่นใจบางคนเงียบมา1ปีเต็มที่บางคนครึ่งปีก็ว่าไปอะไรแบบนี้คุณเคยมีปัญหากันนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยคือมันนานพอสมควรเลยนะนานจนบางคนน่ะลืมไปแล้วว่าเคยคบด้วยเหรอวะคนนี้เคยคุยกันเหรอวะเฮ้ยเรารู้จักกันเหรอวะฮัลโหลอะไรประมาณเนี้ยทำให้มันมีปัญหา แบบนี้นะคะ แล้วก็2คือคุณมีปัญหาการในเรื่องของการเงินการทองกันด้วยทำให้ต่างฝ่ายต่างรู้สึกว่าห่างกันไปทำงานเถอะนะแล้วก็ต่างคนต่างเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงนี้เขาก็จะ ทิ้งคุณยาวๆเลยนะเขาก็จะไม่ง้อนะ ถ้าคุณไม่ง้อ หรือถ้าคุณงอนเขาก็ไม่ง้ออะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือเหมือนกับว่าบล็อกไปเลยประมาณนี้จ้ะตามนี้ค่ะ ที่มีสิทธิ์ที่สุดก็ชาวกองที่1อ่ะพลังงานดีที่สุดเลยแม่หมอพูดเลยนะคะ บางคนนะคะ เป็นคุณก็ได้เป็นเขาก็ดี คือเหมือนกับว่ามีตัวเลือกแล้วก็ไม่ง้ออะไรทำนองเนี้ยสับสนเลยถ้ากลับมาจะหลอกให้รักแล้วก็จากไปปะวะหลอกให้เสียใจปะวะหลอกให้กูเสียเวลาปะวะอารมณ์เนี้ยขอโทษค่ะพูดไม่เพราะอ่ะตามนั้นนะคะ บางคนเนี่ยกลัวด้วยนะของในเรื่องการหลอกการเงินอ่ะประมาณนี้อีกด้วยฝากเอาไว้อย่าเคร่งเครียดตามนั้นนะจ๊ะสำหรับวันนี้แม่หมอออมมี่ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดรับพลังงานดีๆไปถ้าใครได้ดีๆไปนะคะ ใครได้ไม่ดีก็ให้ระวังเนาะประมาณนี้ค่ะ อย่าซีเรียสและ worry อะไร อย่าเพิ่งไปตีกัน อย่าเพิ่งไปงอนเขาก่อนที่เรื่องมันจะเกิด แม่หมออาจจะดูไม่ตรงก็ได้นะคะทุกคนตามนี้ค่ะ ใครอยากดูส่วนตัวทักเพจมาได้เลยสำหรับวันนี้แม่หมอขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ